เชื่อไหมทุกคน ฉันจะ late หรือเปล่าไม่รู้วันนี้ฉันนัดน้องรหัสนะคะ ดีใจมากนางมาจากอเมริกานะคะ จากอุดรนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าฉัน late ฉันเชื่อว่าน้องฉันมาก่อนเวลาจ้ะฉันรู้สึก guilty นิดๆ ฉัน late ประมาณ10 นาที เดี๋ยววันนี้นัดในป่านะคะ ดีใจค่ะน้องจะมาเจอฉัน เออเงียบสงบดีทุกคน ตรงเคาน์เตอร์อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวฉันไปเดินทางหาน้องก่อนนะ <laughs> ฉันกำลังอัดวิดีโอ นิดนึงฉันเห็นน้องฉันละ กลับกล้องไม่เป็น
เหรอ
ไหนซิเจนนี่มีอะไรน้องคะ
อ๋อ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจนนี่มีอะไรจะบอกทุกคนไหมคะ
บอกว่า บอกใคร
ไม่รู้ <laughs> เจนแอน
<laughs> บอกว่าขอบคุณพี่มิกกี้มากสำหรับวันนี้ที่สละเวลามาคุยกับเจนนี่แล้วก็ชี้ทางสว่าง มากเลยรู้สึกว่า you just saved me from my deepest darkest place. I just want to say thank you and I love you.
โอ้ ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
<laughs>
โอ้น่ารักมากโอ้ thank you ค่ะ